อย่าตกน้ำไม่มีตกอ้าวไฟหมดแล้วนี่โอ้โหเชี่ย
เยอะครับพี่มาเลย
เสร็จยัง
ก็คืออะไรอ่ะซ่อมเสร็จซ่อมแล้วก็ยังเอานุยอีกเหรอ
คู่เดิมอีกห่อเลยนะเปิด
ครับพี่
โอ้โหสัตว์งานนัวเก็บไฮไลท์เอาไปก่อนหนึ่ง
มีดหน่อยมีดหน่อยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยน
เล่นมีดหน่อยมีดเยอะมี
อืม
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีด
โอ้โดนเทส
เอามาเพิ่ม
ค่อยเล่นค่อยเล่นเยอะไป
มีดเลยมีดเลย
คนพี่โลกิ
อุ้มไม่ขึ้นว่ะคนกล่องอ่ะ
แย่หลงโชว์ไปหนึ่ง
ครับ
เข้ามาเพิ่มเข้ามาเพิ่ม
เสียไม่ได้ครับงานนี้
ผมอุ้มไม่ขึ้น
อุ้มไม่ขึ้นในหลงบอกหวานเจี๊ยบเลยทีนี้ งานไม่ต้องชุบโอ้โหไม่เยอะจัดเยอะจัด
เล่นมีดนะเล่นมีดนะมีดเยอะนะ
หลงไม่เอาเพื่อนเลยอ่ะ
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
สามคนพอสามคนพอ
ซ่อมหน่อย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 
น่าจะซ่อมแล้ว
ของอร่อย
ซ่อมเสร็จแล้วกลับไปเลย
หล่อปะ
ของอร่อยนะเอาไหม
เข้ามา
เอาป่ะของอร่อย
จบไม่จบ
ยังไม่หมดนะ
ขนมปังกรอบรูป A B C
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอุ้มเขาอย่าเพิ่งอุ้มเขายังไม่หมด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 
เดี๋ยวอุ้มนะอย่าเพิ่งอุ้มนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เอาให้หมดดิ
เสียแล้วมึงดูได้ไงเอาไม่นอนอีกเหรอครับเนี่ย
ดูเพื่อนด้วย
โอเคแต่กูไนท์ป่ะป่าไหนไหนกูไนท์กูไนท์คนด่วนกูไนท์คนด่วน
ช่วยหน่อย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 
โอ้ยนะกูไนท์ทุกคนก่อน
กูนั่นทุกคน
หมดได้ใช่ไหม
อ่ะบอกกูไนท์ครับบายบาย
กูนายครับบ๊ายบาย
นี่มองกล้องมองกล้อง
ไม่มา
เห็นไหม
กูนายครับบ๊ายบาย
จบเลยนะ
บอกดิพวกโง่
เฮ้ย
พูดดิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไอ้พวกโง่
ฮ่อฮ่อ
ก็บาทแล้วครับพี่
ไอ้ควาย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้ควาย
ครับ
พูดไม่ได้
โอเคไปไปไป
ตัวทีนะครับตัวที
บ๊ายบายกูไนท์
ตัวทีครับ
มามีมามามีมา
สอนลูกพูดไม่ดีเหรอ ลูกรู้อะไรพูดไม่ดีอ่ะไม่รู้
เอเซนเซอะ
อย่าหมาจริงๆอันนี้คือด่าใคร เฮ้ยอยู่โรงเรียนลูกผมพูดภาษาอังกฤษครับ โทษที อยู่บ้านพูดภาษาไทย ผิดหวังกันลงวะ
ไม่อุ้มไม่ขึ้นพี่
ต้องให้เพื่อนต้องให้เพื่อนอุ้มทีหนึ่งมั้ง
ฮัลโหลไมโครเวฟใครอะ เมื่อกี้ไมโครเวฟใครปะ
อะไรวะ
ทำไมเดี๋ยวนี้ไฟมันมาเยอะจังวะ
ก็ได้ยินเสียงติ้งอะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างเงี้ยพี่ปกติ
โดนตั้งแต่หลังเที่ยงคืนแล้วพี่
เหี้ย red dot มันโคตรเยอะเลย
สุดหล่อ
ไม่ครับไป TikTok
โดนอะไร
นี่โดนอะไรอ่ะ
เงียบไปเลย
ผมโดนไล่
อยู่ที่เกาะไหมหรอ ไอ้หนอม
พี่โดนไรโหล
ไม่โดนอะไรคุยโทรศัพท์อยู่ทำไม
แล้วกดจีนำคุยอะไรไอ้เหี้ย
เพื่อ มันขึ้นด้วยเหรอ
เอาไอ้เหี้ย